จริงๆแล้วมันไม่มี ระดับการดื่มแอลกอฮอล์ที่เราถือว่าปลอดภัย เพราะว่าคนไข้หนึ่งคนมันมีหลายประกอบมากๆที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงจากแอลกอฮอล์ ผมว่าการดื่มงดดื่มสุราเนี่ยนะคือไม่ว่าจะเป็นหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าสามเดือนหรือมากกว่าเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ลดถ้าดื่มในปริมาณสูงนะครับการแค่ได้ลดเหล้าไม่กี่วันผมว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้น อันนี้ data มันก็โชว์ออกมาแน่นอน หลายๆอย่างมันอยู่ที่กำลังใจแล้วก็ความตั้งมั่นนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว วันเข้าพรรษาวันนี้ตั้งใจว่าจะทำแต่ว่าทำได้สองสามวันอาจจะหยุดทำ อันนี้ต้องต้องมีความตั้งใจแล้วก็ บางครั้งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าครอบครัวก็ทราบนะฮะว่า อย่าง คนนี้เป็นคนในครอบครัวที่ดื่มเหล้าเยอะมาก ถ้าคนในครอบครัวไม่ได้ดื่มเหล้าด้วยเนี่ยผมว่าการที่ให้คนในครอบครัวช่วยด้วยสำคัญมากๆเพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วมันโอกาสจะทำได้ก็ไม่สูงมากครับ ดีครับก็ยังดีกว่าใช่ครับเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกนะอย่างสมมุติว่ามี มีอาจจะมี component ในตับส่วนหนึ่งที่มันเป็นไขมัน หยุดสามเดือนนี่ไขมันตัวนั้นมันอาจจะหายไปได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าได้หยุดสามเดือนก็ดี แต่ที่ อยากจะแนะนำก็คือว่าโอ้ถ้าหยุดได้แล้วสามเดือนเนี่ย ทำไมไม่ต่อสักเดือนนะครับ เพราะว่านี่สำคัญมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็เห็นเหมือนกันนะฮะว่าที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยในสหรัฐเวลาจะเปลี่ยนตับต้องหยุดแอลกอฮอล์หกเดือน หยุดแอลกอฮอล์หกเดือนเมื่อก่อนทำไมมันมาเป็นหกเดือนเพราะว่ามันมี data ว่าถ้าเราหยุดได้หกเดือนเนี่ยโอกาสที่จะไม่กลับมาดื่มเหล้าอีกก็สูง แต่ก็มี data เหมือนกันตอนนี้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงแค่หกเดือน เนี่ยถ้าคุณสามารถจะทำได้ถึงสามเดือนแล้วเนี่ยถ้าเกิดตั้งมั่นจริงๆก็อาจจะเป็นโอกาสดีนะครับที่สามารถที่จะ ลดไม่ดื่มอีกเลยซึ่งผมว่าจะดีมาก เมื่อก่อนเนี่ยนะอาจจะเคยได้ยินบอกว่าแอลกอฮอล์ในระดับต่ำๆนะครับสามารถจะช่วยทำให้คอเลสเตอรอลตัวดีมันสูงขึ้น หรือว่าทำให้ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจอะไรได้นะนี่เป็น Data ที่นานมากแล้วนะครับแต่ Data หลังๆก็จะออกมาออกว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มี ระดับการดื่มแอลกอฮอล์ที่เราถือว่าปลอดภัยเพราะว่าคนไข้หนึ่งคนมันมีหลายประกอบมากๆที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงจากแอลกอฮอล์ ผมว่า ผมไม่ได้แนะนำว่าไม่ให้ดื่มเลยนะครับ คืออาจจะดื่มได้บ้าง แต่จะต้องคิดตลอดเวลาว่ามันไม่มีระดับไหนที่ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าดื่มได้ทุกๆวันวันละสองแก้วแล้วจะถือว่าโอเค ซึ่งถ้าเกิดเราอ้วนด้วยเนี่ยสองแก้วแอลกอฮอล์กับคนที่ผอมเนี่ยสองแก้วแอลกอฮอล์ในคนอ้วนมันอาจจะทำให้เกิดโรคตับได้ง่ายขึ้นและนี่มันมีหลายปัจจัยมากๆ แล้วก็ คนไข้ที่ ดื่มมากๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในคนไข้ที่โรคตับเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายดื่มมากกว่าสองแก้วต่อวัน หรือในผู้หญิงดื่มมากกว่าหนึ่งแก้วต่อวันในระยะยาวพอสมควรเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคตับ ใครที่รู้สึกว่ามันอยู่ใน อยู่ในเกณฑ์อย่างนี้ก็ควรจะลดลดลงมาแล้วก็ปรึกษาแพทย์